สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับร้านนาสลาลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่นะครับ ถ้าทางช่อง YouTube นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องหลักของผมนะครับ ลงคลิปทุกวัน หนึ่งถึงสาม คลิปนะครับ นี่นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ตรงกับวันที่เจ็ดนะครับ เมษายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็มี อะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับ มีทั้งส่งเหรียญมาขายนะครับ อันนี้ส่งมาขายนะครับ ไม่แน่ใจว่าจากเชียงใหม่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะแกะดูกันนะครับ ส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่าพอดีผมติดภารกิจนะครับ ไม่ไม่ไม่สะดวกแกะเมื่อวานนะครับ ก็เลยมาแกะวันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ <coughs> อันนี้สั่งมานะครับ สองรายการ อันนี้สั่งมาสั่งมา ให้ลูกค้าไม่ใช่ให้ลูกค้าให้ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับ สองกล่องนี้นะครับ ก็คือสั่งมา เอฟ ซี ทางช่อง YouTube มีความต้องการเหรียญตัวนี้นะครับ ก็เลยสั่งกับทางช่อง ทางช่องก็ไปจัดหามาให้นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับ ก็เดี๋ยวขอแกะกล่องนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ที่ที่ส่งมานะครับ จากคุณพี่สมบัตินะครับ ขอเอ่ยชื่อนิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่าจากเชียงใหม่หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวแกะแกะก่อนนะครับ แกะของออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดคุยกันนะครับ มุมกล้องจะได้ชัดกว่านี้นะครับ อันนี้ปรับมุมกล้องห่างนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเหรียญนะครับ อันนี้ส่งมาขายนะครับ ก็เดี๋ยวตรวจสอบกันนะครับ แล้วก็อันนี้สองกล่องนี่นะครับ อันนี้สั่งมาสั่งซื้อในกลุ่มซื้อขายนะครับ ซื้อมานะครับ ไม่ได้ส่งมาขายสองกล่องนี้นะครับ อันนี้ส่งมาขาย เดี๋ยวแกะเลยดีกว่านะครับ จะได้เปลี่ยนมุมกล้องเปลี่ยนโฟกัสนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ก็ รอกันนิดนึงนะครับ คลิปนี้ไม่แน่ใจว่าจะยาวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ลองดูกันก่อนนะครับ เพื่อนๆ ได้รับประโยชน์ได้รับสาระความรู้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้กล่องแรกนะครับ นี่นะครับ ข้างในไม่มีอะไรแล้ว อ่าครับ เป็น นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ อันนี้สั่งซื้อมานะครับ หนึ่งกล่อง เดี๋ยวแกะอีกกล่องหนึ่งนะครับ ก็รับจัดหานะครับเพื่อนๆ ทางช่อง รับซื้อเหรียญด้วยนะครับ แล้วก็รับจัดหาเหรียญด้วยนะครับ เพื่อนๆ สมาชิก เอฟ ซี ต้องการเหรียญอะไรนะครับ ก็ สอบถามกันมาได้นะครับ ถ้าผม ไม่มีนะครับ ก็จะ ซื้อในกลุ่มซื้อขายมานะครับ แล้วก็จะเสนอราคาให้เพื่อนๆนะครับ ว่า พอซื้อได้ไหมนะครับสำหรับนักสะสมนะครับ อันนี้ก็มาอีกนะครับ เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ ก็ ทักทายกันมาเยอะนะครับกับเหรียญตัวนี้นะครับเดี๋ยว ก็จะได้ทยอยแบ่งปันกันไปตามลำดับนะครับที่สั่งจองกันเข้ามานะครับ นี่นะครับก็น่าจะหลายๆท่านก็พอจะรู้แล้วนะครับ ตัวนี้เหมือนที่ผมกล่าวไปนะครับก็ผมก็ทำคลิปรับซื้อเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยว่าเหรียญมันค่อนข้างจะหายากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีใครปล่อยนะครับยกเว้นพวกกลุ่มพ่อค้านะครับที่จะถือเหรียญตัวนี้ไว้เยอะนะครับ ก็ การที่จะได้มาซึ่งเหรียญตัวนี้ให้เร็วที่สุดนะครับก็คือต้องไปซื้อในกลุ่มซื้อขายนะครับ นี่นะครับ ก็สั่งกันมาเยอะนะครับอันนี้ได้ได้มาแค่สี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็มาดูตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับดู ดูที่ เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับ มาแกะกันดูเลยนะครับ อ่าอันนี้ส่งมาขายนะครับ ก็เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วก็ตรวจเช็คเรียบร้อยจะได้ทำการโอนเงินนะครับให้กับพี่ท่านนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหรียญพวกเหรียญเอ่อ เหรียญหมุนเวียนนะครับ มีอะไรบ้าง นี่นะครับเดี๋ยว ชัดไหมครับ น่าจะพอเห็นนะครับ อ่ามีสองเก้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็มีสั่งจองกันเข้ามาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะครับแต่ตอนนี้สภาพไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ซื้ออยู่นะครับซื้ออยู่สองร้อยนะครับ อันนี้ปีสองเก้านะครับ เหรียญบางครั้งผมก็จำไม่ได้นะครับว่าท่านจะมีเหรียญอะไรเข้ามาบ้างนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อนนะครับแล้วก็อันนี้เหรียญสองบาท ปีห้าศูนย์นะครับอันนี้ผมซื้ออยู่แค่ปีห้าศูนย์นะครับแล้วก็ปี ห้าหนึ่งนะครับ แล้วตัวนี้น่าจะเป็นเหรียญพศนะครับเดี๋ยวดูว่ามีพศอะไรบ้างนะครับ สี่หนึ่งนะครับเหรียญสิบปีสี่หนึ่ง สี่สาม ห้าสาม ห้าสาม สี่สองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับไม่เยอะนะครับ ก็ไม่กี่วาระนะครับ นี่นะครับ ปกติวาระนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่าผลิตเยอะนะครับผมมีค่อนข้างเยอะเป็นถุงเลยนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานผมก็เลยไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ตัวนี้ส่งมาก็ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเป็นเหรียญเดียวนะครับก็มีวาระนี้นะครับที่เหรียญละสามสิบบาทนะครับที่เหลือก็เหรียญละสิบสามบาทนะครับยกเว้นวาระที่เป็นรูปครุฑนะครับแล้วก็เป็น ประชุมเศรษฐกิจเอเปกอันนั้นซื้อเหรียญละร้อยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็มารีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับส่งมาขายอันนี้ก็น่าจะได้หลายร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเฉพาะตัวนี้ก็หนึ่งบาทก็สองร้อยละหนึ่งบาทปีสองเก้านะครับ นี่นะครับยังพบเจออยู่นะครับซื้อทุกสภาพนะครับราคาก็ตามสภาพนะครับสภาพเนี่ยดูนะครับแบบนี้ก็ซื้อนะครับ นี่นะครับรับซื้อหมดนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นปีที่ทางช่องประกาศรับซื้อนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอ ขอไปนับแล้วก็ ไปโอนให้กับพี่เขาทีหลังดีกว่านะครับก็ให้ดูนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ เหรียญ สองบาทปีห้าหนึ่งแล้วก็สองบาทปีห้าศูนย์นะครับแล้วก็เหรียญสิบ สี่สอง ห้าสาม ห้าสาม อันนี้ก็ห้าสามนะครับอันนี้สามสี่มาหนึ่งเหรียญแล้วก็สี่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีเหรียญที่ระลึกมีเหรียญที่ระลึกวาระต่างๆนะครับ นี่นะครับก็มีตัวนี้นะครับตัว หาค่อนข้างยากนะครับก็เหรียญละสามสิบบาทนะครับแต่ละเหรียญวาระราคาไม่เท่ากันนะครับเพื่อนๆผมมีคลิปทำไว้นะครับเดี๋ยวผมคงต้องทำคลิปรวมอีกสักครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องสิบบาทสองสีนะครับเพราะว่าเริ่มมีถามกันเข้ามาเยอะแล้วนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีหนึ่งบาทปีสองเก้านะครับหนึ่งเหรียญ สำหรับคุณพี่ท่านนี้นะครับขอเอ่ยชื่อนิดนึงไม่เอ่ยนามสกุลนะครับคุณพี่สมบัติ นะครับ คุณพี่คุณพี่สมบัตินะครับท่านนี้นะครับที่ส่งมาขายนะครับก็อันนี้ที่ส่งมาขายนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คให้นะครับคราวนี้มาดูตัวนี้นะครับที่ผมสั่งมานะครับแบ่งปันนะครับมีหลายๆท่านต้องการเหรียญตัวนี้มากนะครับเหรียญสิบบาทปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับแพ็คเขียวนะครับตอนนี้หาได้แต่แพ็คเขียวนะครับก็ตอนนี้มีเข้ามา สี่แผงอ๋ออันนี้มีพี่เขาแถมเหรียญมาด้วยนะครับ ก็ ตอนแรกขอลดพี่เขาแล้วพี่เขาบอกว่าอย่าลดเลยนะครับก็แถมเหรียญมาให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าการซื้อในกลุ่มซื้อขายอ่ะคือเหมือนพ่อค้าตั้งราคามาแล้วอ่ะการที่เราจะไปต่อเยอะมันก็มันก็ไม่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 ค่อย ไม่ค่อยสมควรเท่าไหร่นะครับก็ก็อยู่ที่สไตล์ของพ่อค้าแต่ละคนนะครับก็ ผมมาถ้าซื้อแล้วก็ขอต่อถ้าพี่เขาไม่ลดก็คือไม่มีปัญหาเพราะยังไงเราก็ต้องซื้ออยู่แล้วนะครับก็ขอเป็นพิธีนะครับ นี่นะครับก็พี่เขาบอกไม่ลดเดี๋ยวเขาแถมอันนี้มาให้นะครับนี่นะครับ ก็นี่นะครับปีสามหนึ่งนะครับเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นปีสามหนึ่งนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็ได้มา ได้มาสี่เหรียญนะครับจากพ่อค้าสองท่านนะครับ อันนี้ท่านหนึ่งนะครับ หนึ่ง สองนะครับอันนี้ก็ซื้อมานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า หลายๆท่านมีความต้องการนะครับแล้วก็ หาซื้อ ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยขายกันเท่าไหร่นะครับเหมือนผมทำรับซื้อตัวเนี้ยนะครับก็ ไม่ค่อยมีใคร ส่งมาขายนะครับ อาจจะเพราะว่าไม่มีหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับถ้าแต่ว่าชุดนี้มีจองไว้หมดแล้วนะครับที่ว่าผมได้มาตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งนะครับก็พยายามหาให้กับ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ไม่ค่อยสวยนะครับเหรียญนี้ผมอาจจะเก็บไว้เองนะครับนี่นะครับเป็นตำหนิตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี รับได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็แบ่งให้ได้นะครับแต่ว่าคือถ้าของไม่สวยก็ไม่ค่อยอยากจะให้นะครับ นี่ครับ จะเป็นรอยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเหรียญนี้ผมอาจจะเก็บไว้เองนะครับ เก็บไว้เป็นตัวอย่างในการทำคลิปนะครับ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับได้มาสี่เหรียญนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทตัวนี้นะครับถ้าใครมีนะครับก็ ลองส่งรูปให้ผมดูได้นะครับก็ราคาเดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับที่ผมรับซื้ออยู่นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาแพงนะครับเพราะว่า ลูกค้าที่จัดหาให้คือเขายอมรับราคาได้นะครับอยากได้เร็วอยากได้เร็วก็ต้องจ่ายแพงนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้ารอให้คนส่งมาขายอาจจะไม่มีหรือว่าอาจจะช้าไปหลายเดือนนะครับหรืออาจจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่าในกลุ่มซื้อขายจะมีเหรียญมาค้าขายหมุนเวียนกันอยู่แล้วนะครับพ่อค้าจะมาค้าขายกันนะครับก็ราคาก็ สูงขึ้นไปอีกนิดนึงเป็นธรรมดานะครับถ้าอยากได้เร็วก็ยอมรับและยอมรับราคาได้นะครับผมก็จัดหาให้ได้นะครับนี่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็สวยทั้งหมดนะครับมีหนึ่งเหรียญนะครับที่ เป็นรอยนิดนึงนะครับผมน่าจะเก็บไว้เองตัวนี้นะครับเก็บไว้เป็นตัวอย่างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แต่ว่าถ้าใครรับได้รับสภาพได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าก่อนจัดส่งอะไรผมจะส่งรูปให้พิจารณากันก่อนอยู่แล้วนะครับเหรียญซื้อขายกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับมีเหรียญเข้ามาก็มารีวิวให้ดูนะครับว่านี่ นอกจากจะรับซื้อแล้วก็ยังขาย รับจัดหาด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็คเหรียญตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการโอนเงินให้กับคุณพี่สมบัตินะครับที่ส่งเหรียญมาขายนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับว่า SaranromCoinChannel ทำอะไรบ้างนะครับซื้อเหรียญแล้วก็ขายเหรียญรับจัดหาเหรียญนะครับเพื่อนๆถ้า ต้องการอะไรก็ลองสอบถามกันมาพูดคุยกันนะครับถ้าราคาพอซื้อหาได้ก็ ทางช่องก็ยินดีจัดหาแล้วก็ขายให้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวดูของแถมนิดนึงนะครับก็เป็นเหรียญธรรมดานะครับที่พี่เขาแถมขึ้นแถมมาให้นะครับ ก็เป็นเหรียญนิกเกิลนะครับวาระธรรมดานะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับกับคลิปนี้นะครับได้สามหนึ่งมาสี่เหรียญนะครับ ในราคาที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอฟ ซี ยอมรับราคาได้นะครับก็อยากได้ไปเก็บอนาคตเราก็ บอกไม่ได้นะครับว่าราคาจะสูงขึ้นเท่าไหร่หรือว่าจะลดลงเท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับราคาไม่น่าจะลดลงไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตแค่ หกหมื่น กว่าเหรียญสำหรับเหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่งนะครับยังไงก็น่าจะขยับขึ้นขยับขึ้นอาจจะ ไปทีละนิดทีละนิดแต่ก็โอกาสที่จะลดลงก็คงจะ น้อยมากนะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญตัวนี้นะครับผลิตแค่ หกหมื่น เหรียญนะครับเมื่อเทียบกับจำนวนการผลิต ปีอื่นๆนะครับ เก้าแสน เหรียญหนึ่งล้านเหรียญสองล้านเหรียญนะครับก็เลือกเก็บตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าลงทุนเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าไม่นับปีสามสามก็ปีสามหนึ่งก็คืออันดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ยังไงก็ เก็บสะสม ยังไงก็วิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ผม ทำช่อง YouTube ได้เพียงชี้นำแล้วก็นำเสนอความคิดในมุมมองของผมนะครับเพื่อนๆไม่ได้ บอกว่าต้องไปหามาเก็บต้องไปหามาเก็บต้องซื้อของสลานลมนะอันนั้นคือไม่ใช่นะครับผมแค่มานำเสนอในมุมมองของผมนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ